สวัสดีทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่ช่องข้าวปั้นเวนอีกครั้งนะครับ อยู่กับ 3.11 Path of Exile นะครับไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเสียงนะครับ ไอบ่อยและไอหนักเลยนะครับ แล้วก็ ยังเล่นอยู่แหละนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ เพราะว่าเสียงไม่ค่อยมีนะครับ พอเสียงมีแล้วก็ทำให้เลยละกันนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับจะมานำเสนอสกิลนี้ครับ เดี๋ยวอ่านผิดอ่านถูกมีคนแซวนะครับ ให้ translation แปลเลยนะครับ
Lacerate.
Lacerate นะครับหรือว่าดาบหรือว่าดาบปืนกลนั่นเองนะครับ ที่ผมทำไว้ 3.10 นะครับ โดยประมาณนี้นะครับ หรือผมจะเรียกว่า คลื่นดาบละกันนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันไม่แปลให้นะครับ ภาษาไทยนะครับ มันแปลว่าฉีกร่างนะครับ มัน ไม่เท่อะผมเรียกว่าคลื่นดาบละกันนะครับ ไอ้คลื่นดาบเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าของไม่สุดไม่โหดเลยจริงๆนะครับ ถ้าของไม่โหดจะไม่สุดเลยนะครับ เนื่องจากว่าการโจมตีต่อวินาทีนะครับของคลื่นดาบเนี่ยค่อนข้างจำเป็นอย่างมาก ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ นี่ของผมไวเกือบสุดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ไวไม่สุดนะครับ เนื่องจากว่าผมใช้ดาบไซรัสนะครับ หรือว่าดาบเซวรัสนั่นเองนะครับ การโจมตีแต่ละครั้งนะครับ นับจาก gem ของเขาเนี่ยนะครับจากหัว gem ก่อนเลยนะครับ Lacerate นะครับ หรือว่าคลื่นดาบเนี่ยนะครับ เมื่อเราใส่ธรรมดาเลยนะครับ gem เดียวฟัน 2 ครั้ง แต่ถ้าใส่เป็น multi plate นะครับ หรือว่า multi strike นั่นเองนะครับ จะเพิ่มตามจำนวน gem นะครับ อย่างผมเนี่ยนะครับ multi strike เนี่ยนะครับเป็น awaken นะครับของผมเนี่ยเป็นเลเวล2นะครับ ฉะนั้นเมื่อเป็น awaken จะบวกอีก 3 ครั้ง เราคลิกครั้งเดียวออก 5 ครั้งเลยนะครับ คลิกครับปุ๊บ 1 2 3 4 5 นะครับ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะจาก gem เนี่ยบวก2นะครับ แล้ว multi strike อีกนะครับ ถ้าไม่ awaken นะครับก็อีก 2 ครั้งก็เป็น 4 ครั้งนะครับ ถ้าเป็น awaken ก็เป็น 5 ครั้งนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไมนะครับสกิลนี้ถึงมาแรงใน patch ในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นสกิลหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าสกิลเนี้ยนะครับไอ้คลื่นดาบเนี่ย เห็นไหมครับว่ามีการเพิ่มนะครับ ความเสียหายกายภาพเป็นหน่วยให้กับ gem นี้นะครับ และ patch นี้เนี่ยนะครับ เกี่ยวกับด้านค่ากายภาพเนี่ยนะครับ มันจะโกงมาก ๆเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมี passive นะครับหลาย part เลยนะครับเอื้ออำนวยให้กับ การโจมตีประชิดนะครับ หรือว่าค่ากายภาพเนี่ยค่อนข้าง มีเยอะขึ้นนะครับ ฉะนั้นสกิลนี้นะครับบอกเลยครับว่าคนเล่นกันเยอะขึ้นนะครับ ฉะนั้นมันเป็นสกิลที่ ต้องบอกว่า กึ่งจะ meta ด้วยนะครับ เพราะว่าที่ผมดูมาเนี่ยนะครับ จะมีทั้งจะไม่อัพวาล patch นะครับ แต่ว่าการดูดเลือดและฟื้นฟูเลือดเนี่ยค่อนข้างโหดมากนะครับ ตายยากมากแล้วอึดมากนะครับ ผมกำลังจะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเสียงนะครับ งั้นเอาบิวไปก่อนละกันนะครับ บิวนี้นะครับ ย้ำอีกครั้ง บิวนี้นะครับจบได้ทุกบอสนะครับเล่นได้ทุก map ย้ำอีกครั้งถ้า map สะท้อนนะครับหงายท้องอย่างเดียวท่านผู้ชมก็ต้องห้ามลงโดยเด็ดขาดนะครับย้ำอีกครั้งนะครับบิวนี้ลงได้ทุกบอสนะครับฆ่าได้ทุกบอสเลยเอาง่ายนะครับไอ้บอสไหนที่ว่าฆ่าไม่ได้เนี่ยนะครับผม add มาเลยครับเดี๋ยวผมไปฆ่าให้ดูเลยนะครับฆ่าง่ายมากนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าไอ้คลื่นดาบเนี่ยฆ่าง่ายมากนะครับแล้วใช้ดาบโซลัสแยกร่างด้วยนะครับคลื่นดาบจะเต็มหน้าจอเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับคลื่นดาบแยกร่าง3ร่าง เต็มหน้าจอเลยนะครับล้นหน้าจอกันเลยทีเดียวเชียวนะครับไอ้คลื่นดาบเนี่ยนะครับเพราะว่ามันโกงมากนะครับรวมถึงนะครับเราเล่น Impact ด้วยนะครับแล้วคลาสมันส่งเสริมกับ Impact ฉะนั้นคลื่นดาบปืนกลนะครับแม่งเป็นวิชาที่โกงมากใน patch นี้นะครับฉะนั้นเล่นกันเถอะครับมันโคตรโกงเลยนะครับอ่ะเริ่มต้นกันเลยนะครับไอ้คลื่นดาบเนี่ยนะครับหัวเจมเขาบอกว่าเป็นการโจมตีนะครับมีพื้นที่มีกายภาพและประชิดฉะนั้นคุณอัพคลาสนะครับคลาสอะไรก็ได้เล่นได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Gladiator นะครับไม่ว่าจะเป็น Gladiator Slayer นะครับหรือว่าจะเป็น Berserker เองนะครับหรือว่าจะกนอตเล่นได้หมดเลยนะครับทุก class support หมดนะครับเพราะว่า ไอ้คลื่นดาบเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่ต้องเล่นคลาสใดคลาสหนึ่งเราจะโหดย้ำอีกครั้งนะครับว่า patch 3.11 เล่นได้หมดแล้วถ้าคุณเล่นเป็นแชมเปี้ยนแม่งโคตรโหดกว่านี้ด้วยนะครับเพราะมันจะมี passive นะครับหรือว่าคลาสของเขาเนี่ยเพิ่มทิ่มแทง1ครั้งนะครับแต่ว่ามันจะไปบวกนะครับของ node หนึ่งนะครับซึ่งเป็น node เขาเรียกว่า one strike นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ดูในช่องนี้นะครับทำความเข้าใจด้วยนะครับผมจะเรียกศัพท์ใหม่ๆให้แล้วกันนะครับคลาสนี้เนี่ย นะครับหรือว่า node นี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อคุณทำสถานะทิ่มแทงนะครับมันจะอยู่นะครับศัตรูตัวอื่นที่อยู่ใกล้สถานะทิ่มแทงไปด้วยฉะนั้นมันจะเชื่อมติดเป็นลูกโซ่ย้ำอีกครั้งนึงครับว่ามันจะเชื่อมติดเป็นลูกโซ่นะครับและเมื่อคุณ skill นะครับทิ่มแทงมันจะเพิ่มให้อีก4ครั้งนะครับฉะนั้นทิ่มแทงธรรมดาบวก5นะครับแล้วจาก node นี้อีก4นะครับรวมกันเป็น9นะครับแล้วถ้าคุณเล่นแชมเปี้ยนนะครับมันจะเป็น one strike hit เพราะมันจะเป็น10พอดีนะครับเมื่อ10ทิ่มแทงปุ๊บย้ำอีกครั้งนะครับ ปุ๊บหนึ่งแล้วคาร์ดของแชมเปี้ยนจะแสดงผลเมื่อผลของทิ่มแทงนะครับมันจะเป็นหนามเนาะนะครับอยู่บนตัว monster มันจะเพิ่มค่ากายภาพให้อีกฉะนั้นแชมเปี้ยนแม่งโคตรโกงเลยนะครับกับสายทิ่มแทงของ node นี้นะครับ node นี้ node เดียวแชมเปี้ยนนี่โอ้โหสุดยอดอลังการงานสร้างเลยนะครับเขาเรียกว่า1ฮิต10ทิ่มแทงเขาเรียกว่า one strike ย้ำอีกครั้งนะครับว่า one strike เพราะทำ damage ได้ถึง 35% จากค่ากายภาพนั่นเองนะครับฉะนั้น ท่านผู้ชมเนี่ยใช้ node นี้เล่นแชมเปี้ยนโคตรโหดมากนะครับหรือว่าท่านผู้ชมไม่อยากใช้แชมเปี้ยนนะครับใช้จีเวลนะครับเพิ่มการทิ่มแทงอยู่ได้นานอีก2ครั้งแบบนั้นก็ได้ครับชดเชยจากคานะครับก็เล่น Slayer ก็ได้เล่น Berserker ก็ได้เล่นอะไรก็ได้นะครับบอกเลยครับว่าโหดแน่นอนนะครับต่อไปนะครับของสวมใส่นะครับย้ำอีกครั้งนะครับดาบมือหลักนะครับเอาให้ไวข้างหนึ่งนะครับ ไวสักประมาณ 1.98 กำลังดีนะครับหรือว่า 2.00 ขึ้นก็ดีครับเพราะว่าค่าการโจมตีต่อวินาทีเราส่งผลค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมาดูการโจมตีต่อวินาทีผมครับ อยู่ที่ 0.30 แล้วออร่าที่ผมไล่ท่านผู้ชมเห็นด้านซ้ายแล้วเนาะนะครับมีอะไรบ้างนะครับมีเพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วนะครับนี่เพิ่มแล้วนะครับย้ำอีกครั้งนี่เพิ่มแล้วนะครับ นี่เพิ่มแล้วยังแค่ 0.30 นะครับ มันก็เลยต้องจำเป็น ต่อการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเราเนี่ยทำการโจมตีเนี่ยให้ได้ 0.28 นะครับย้ำอีกครั้งเพราะว่าผมมีออสลากด้วยนะครับเมื่อค่า ฉะนั้นผมจะมีความเร็วต่อวินาทีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นท่านผู้ชมสามารถเลือกใช้ หลากหลายเลยนะครับเลือกต้องบอกว่าหลากหลายเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะฟันช้าลงแต่ว่าฟัน ทีเดียวเนี่ยตัวแทบขาดก็ได้ครับเพิ่ม DPS เข้าไปนะครับเอาล่ะ gem นะครับที่ผมลิงก์ไว้นะครับ ก็มีขึ้นดาบนะครับแล้วก็มี Awaken Melee นะครับเลเวล5นะครับ Corrupt ไม่เคยได้เลเวล6สักทีนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ Pulverize นะครับเพิ่มพื้นที่นะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายประชิดเข้าไปอีกนะครับแล้วก็นะครับ ทิ่มแทงเลยนะครับ gem นี้ไม่ใส่ไม่ได้นะครับทิ่มแทงเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มโอกาสการทิ่มแทงให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเพิ่มผลของทิ่มแทงได้อีกนะครับฉะนั้นมันจะ support กับคาร์ดนะครับหรือว่า node ที่ผมอัพไว้นั่นเองนะครับไอ One Strike นั่นเองนะครับเมื่อฟันฟุบนะครับบอกได้เลยครับว่า หนักหน่วงพอๆกับ คูณคิเลยแหละนะครับหนักหน่วงมากๆเลยนะครับแล้วก็ gem ต่อไปนะครับเป็น Awaken Multi Strike ไม่ใส่ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใส่เนี่ย ความเร็วของเราเนี่ยจะลดหายไปมากเลยนะครับถ้าคุณไม่ใส่ Multi คุณจะใส่เป็น Faster Attack ก็ได้นะครับแต่ว่าผล ของ การโจมตีซ้ำนะครับมันจะ ไม่ได้ของเหมือน Multi Strike นั่นเองนะครับแนะนำใส่ Multi แทน Faster Attack จะดีกว่าเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ต่อไปครับ gem นี้ถ้าใครเล่นท่านะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเป็น Awaken Brutality นะครับตัดท่าทุกอย่างออกนะครับเป็นแค่ค่ากายภาพล้วนๆเท่านั้นเองนะครับก็ แค่นี้ครับ6ลิงก์นะครับ6ลิงก์แค่นี้โหดมากๆแล้วนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าจากการคำนวณนะครับ โหดมากเลยนะครับ6ลิงก์นี้นะครับผมคำนวณ gem มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีดาบไว้ข้างนึงนะครับ หรือใครจะเล่นดาบแลสองข้างก็ได้นะครับความเร็วการโจมตีต่อวินาทีเนี่ยจะสูงขึ้นนะครับแต่ว่ามันจะเสียโอกาสการแยกร่างนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากดูว่าการแยกร่างมันโหดแค่ไหนนะครับให้ย้อนกลับไปดูในคลิป3.10 นะครับเพราะว่า ผมพูดเรื่องบิววันนี้อาจจะ คลิปยาวไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงแบบให้ท่านผู้ชมได้ดูย้อนหลังแล้วกันนะครับหรือว่าไปดู 3.10 ชื่อคลิปว่าดาบปืนกลก็ได้นะครับผมกดเนี่ยแค่3ทีนะครับ skill 15 ครั้งนะครับบอสเนี่ยนะครับ ขององครักษ์สายลัดเนี่ยนะครับทั้งหลายเนี่ยนะครับเอา Awaken 8เนี่ยตัวแทบแตกเลยนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับกลับไปดูคลิปนั้นก็ได้นะครับเสื้อก็เป็นให้แบบนี้ครับรบมานานะครับหรือว่า จะเป็นแอดเคิร์ดก็ได้นะครับหรือว่าเพิ่มสาบเข้าไปนะครับแต่ว่าที่แนะนำเลยนะครับให้มีโอกาส ติด critical นะครับของสาย attack เนี่ยให้อยู่1บรรทัดแค่นั้นก็พอนะครับเพราะว่าเราจะเป็นที่ต้องใช้ cri นะครับเพื่อเพิ่ม damage หรือว่ารีด damage นั่นเองนะครับส่วนแหวนสาบนะครับถ้าคุณจะใช้เป็น vulnerability นะครับเพื่อให้เขาเนี่ย โดนสาบภาคกายภาพเยอะขึ้นก็ได้นะครับหรือว่าจะสลับใส่แบบนี้ก็ได้นะครับเป็น Assassin Mark นะครับเราจะได้ชาร์จด้วยนะครับแล้วก็ได้โอกาสคูณคลิกเข้ามาอีก20หน่วยโดยประมาณนิดๆนะครับก็ไม่เสียหายเนาะสลับได้เสมอครับ ถุงมือนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมมีนะครับแต่ว่าแนะนำให้เป็น Cooling Strike แบบนี้ซะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจบได้ไวมากฟื้นเดียวหายเลยนะครับแบบนี้นะครับรองเท้ากันสามธาตุแล้วแต่ท่านผู้ชมมีนะครับของแบบนี้แล้วก็หมวกหมีจบเลยครับ โอ้ยไอบ่อยครับช่วงนี้ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิป นะครับท่านผู้ชมก็ เนี่ยเรื่องของใช้ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะมีละกันนะครับเอาง่ายๆจะผมใส่เป็นตัวอย่างให้อ่ะสร้อยนะครับลืมบอก สร้อยนะครับผมใช้เป็น Accent กดนะครับ <coughs> มี Accent กดด้วยนะครับ สร้อยเส้นนี้หรือเปล่านะครับ <coughs> อ๋อไม่ใช่ครับอีกเส้นหนึ่งแล้วกัน เส้นนี้นะครับก็เพิ่มค่ากายภาพให้มันสูงที่สุดนะครับแล้วก็มีตัวคู critical นะครับเพิ่มพื้นที่นะครับอันนี้มันติดมานะครับก็เลยแบบขี้เกียจเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็คราฟเป็นโอกาส critical นะครับแล้วก็เลือดแค่นี้เองครับ ส่วนบิวนะครับท่านผู้ชมนะครับ <coughs> ของเนี่ยสวมใส่หมดแล้วเนาะ นะครับหมวกหมีเนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะไม่ใส่ก็ได้นะครับจะใส่หมวกหมูแทนหรือว่าเดวโต้ก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแต่แนะนำให้เป็นหมวกหมีดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีโอกาสได้เลือดด้วยนะครับเลือดเนี่ยสูงสุดถึง100หน่วยรวมถึงนะครับมีโอกาส critical นิดนึงแล้วก็ความแม่นยำด้วยฉะนั้นความแม่นยำจำเป็นต้องใช้ใส่หมวกหมีซะเถอะครับนะครับเอาละนะครับต่อไปเป็น passive ครับ ผมเล่นของ Druid นะครับ Druid ก็ได้ Berserker ก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเลือกใช้นะครับ แต่ว่า มีคอมเมนต์มาว่าไรเดอร์ได้ไหมนะครับ ไรเดอร์เนี่ยอย่าเลยครับมันเล่นธาตุจะหนักหน่วงกว่านะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นกายล้วนเนี่ยนะครับให้เป็นพวก Berserker นะครับหรือว่า เป็น Druid นะครับจะดีกว่านะครับเอาล่ะนะครับคาร์ดก็แบบนี้เลยนะครับเพิ่มความเร็วนะครับผมไม่เพิ่ม ค่าการโจมตีนะครับเพราะว่า คลื่นดาบเนี่ยนะครับใช้ความเร็วค่อนข้างสูงเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับความเร็วเนี่ยจำเป็นต้องใช้มากๆเลยนะครับเดี๋ยวก็ลงมานะครับเป็นอาวุธคู่นะครับปึ๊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 บนะครับ พอเลเวลนี้10นี่เสร็จนะครับ ให้ท่านผู้ชมย้ายไปซ้ายมือนะครับเลเวลประมาณ10กว่าเนี่ยนะครับย้ายไปซ้ายมือนะครับอัพนี่ครับอัพเลือดวงนี้ยังไม่ต้องอัพนะครับยังไม่ต้องอัพนะครับขยับไปด้านซ้ายครับ เอาตรงนี้ครับแล้วเอาทิ่มแทงนะครับหรือยังไม่อัพทิ่มแทงก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่นะครับถ้าคุณยังไม่ใส่ gem นะครับเลเวลต้นคุณก็อัพนี้ก่อนครับพื้นที่เพราะว่าทุก skill นะครับย้ำอีกครั้งนะครับมันจะมีพื้นที่ของมันเองนะครับฉะนั้นอัพไว้ตรงนี้ก็ดีครับเพราะว่าเลเวลต้นๆนะครับลงมาซ้ายนะครับปุ๊บ ลงมาด้านล่างครับ อัพตรง อัพช่องจิวเนี่ยไว้ที่หลังก็ได้นะครับไอ้พวกจิเวลเนี่ยนะครับจะมาอัพวงนี้ก่อนครับถ้าเราเล่นดาบอัพวงนี้เลยครับทั้งวงเลยนะเพิ่มความเร็วนะครับเพิ่มโอกาส critical คูณ critical เข้าไปอีกนะครับฉะนั้นวงนี้ต้องอัพนะครับส่วนวง <coughs> ส่วน พอเสร็จแล้วนะครับมาด้านขวานิดนึงนะครับมาอัพโอกาส critical นะครับแบบนี้นั่นเองนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมไล่ให้เลยนะครับมันจะได้ง่ายต่อการวิวนะครับไอ้ตรง2จุดนี้ค่อยอัพทีหลังครับปึ๊บเมื่อเราเสร็จแล้วครับเราขึ้นไปด้านบนครับ อัพเลือดนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับปึ๊บอัพค่าเกราะนะครับและค่าเลือดนะครับแล้วก็วงนี้เลยนะครับแค่ครึ่งวงนะครับเอาแค่ครึ่งวงพอนะครับ และด้านบนครับปึ๊บผ่านวงจีเวลไปก่อนนะครับให้เราเลเวล60แล้วค่อยอัพครับ มาอัพนี่ครับวงเลือดนะครับ ด้านฐานธาตุและด้านบนครับ เอาทั้งวงเลยนะครับ โอกาส critical คูณ critical นะครับฉะนั้น จากที่ผมพูดมานะครับจากตรงนี้นะครับจากตรงนี้นะครับลากลงมานะครับปึ๊บนี่ขึ้นนี่นะครับจะอยู่ที่ประมาณ43นะครับถ้าใครอัพตรงนี้ก็เป็น44นะครับฉะนั้น44คุณมี damage ที่จะเวลแล้วนะครับผ่าน act ต่างๆแล้วนะครับทีนี้เราไปด้านขวาครับ หรือคุณจะอัพเพิ่มก็ได้นะครับคุณจะอัพเพิ่มตามที่ พอใช้ก่อนนะครับเพราะว่าเลเวลต้นๆเนี่ยบางท่านของสวมใส่ มันไม่เหมือนกันฉะนั้นแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกใช้นะครับแล้วก็มาด้านขวาครับอัพวาลแพดนะครับวาลแพดและนี่คือจุดสำคัญเลยนะครับที่ทำให้ mana เราเพียงพอคือการดูด mana นั่นเองนะครับ skill โดนปุ๊บ mana รีทันทีนะครับแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างครับ ปึ๊บปึ๊บทุกคนทุกท่านจะถามนะครับว่าเอ้ยผมใส่เอาคู่แล้ว node นี้ผมใช้ทำไม นะครับไอ้ node เนี่ยผมใช้ทำไมงั้นผมพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเพิ่มความเสียหายด้วยมือหลัก มือหลักคือข้างนี้ครับข้างซ้ายมือ นี่คือมือหลักนะครับซ้ายจอของมืออาวุธนี่คือมือหลักนะครับเพิ่มความเสียหายจากมือหลักอีก 50% แล้วดูดาบผมนะครับเกือบ600นะครับฉะนั้นมันจะรุนแรงมากๆเลยนะครับแล้ว เพิ่มความเสียหายจากมือรองนะครับมือรองคือดาบโซลัสนั่นเองนะครับหรือว่าดาบเล่มนี้นะครับมันเร็ว 1.35 นะครับ node นี้จะช่วยให้เพิ่มความเร็วขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเพิ่มความเร็วในการโจมตีจากมือรองอีก 20% นะครับฉะนั้น node นี้จำเป็นที่ต้องอัพมากนะครับถ้าคุณเล่นดาบโซลัสนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเรามาให้ครึ่งวงนี้นะครับครึ่งวงนี้นะครับแล้วต่อแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ50กว่านะครับคุณจะสุดวงนี้แล้วนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นั่นเองนะครับเพิ่มโอกาส critical นะครับให้กับอาวุธคู่นะครับแล้วก็เลื่อนตามอัพที่ผมอัพไปได้เลยครับแค่นี้เองครับ จบแล้วนะครับแล้วเรามาดูนะครับ ว่าผมเนี่ยนะครับ <coughs> ความเร็วการโจมตีเป็นแบบไหนบ้างนะครับ damage ยืนบ้านเนี่ยนะครับผมยังไม่เปลี่ยนนะครับยังไม่เปลี่ยนเป็นท่าโลหิตนะครับอยู่ที่ 311,000 นะครับความเร็วนะครับของผมเนี่ย น้อยมากนะครับอยู่ที่ 3.36 หรือรวมหรือหารแล้วผม skill ต่อครั้งอยู่ที่ 0.03 ก็ มีออนตลักช่วยด้วยนะครับก็ประมาณอยู่ที่เร็วสุดบวกกับบัตรเล็กนะครับผมเต็มที่เลยอยู่ที่ 0.27 ประมาณนี้ครับแต่ว่าเรามีร่างแยกที่ช่วยกระหน่ำนะครับฉะนั้นเราไม่ซีเรียสครับความเร็ว เต็มที่ full charge เอาให้ได้ 2.07 โดยประมาณจะโหดมากนะครับแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ ความแม่นยำนะครับไอที่หลบเก่งเนี่ย 100% นะครับมือหลักและมือรองจำเป็นมากเลยนะครับความแม่นยำเนี่ยนะครับโอกาส critical นะครับ 77.95 นะครับก็คือตีเนี่ย1ครั้งนะครับ เกินครึ่งนะครับก็ดีแล้วนะครับแบบนี้นะครับส่วนคูณ critical เนี่ยเลขสวยเลยนะครับ6666 นะครับฉะนั้นคริเมื่อไหร่เจ็บปวดทันทีเลยนะครับเพราะว่าคูณคริเราเยอะนั่นเองนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมเนี่ย ยังสามารถเปลี่ยนเป็นกระบวนท่าโลหิตได้ด้วยนะครับคือกด เปลี่ยนเป็นกระบวนท่าโลหิตนะครับแบบนี้ครับบึ๊บขึ้นมานะครับการ skill ของเรานะครับจะเป็นสีแดงแบบนี้เป็นกระบวนท่าโลหิตนะครับซึ่งสามารถทำให้ monster หรือบอสเนี่ยนะครับแต่ว่าไซรัสนะครับไม่ติดเลือดไหลนะครับ สามารถทำให้ติดสถานะเลือดไหลและเมื่อเลือดไหลแล้วนะครับจะโดนแรงขึ้นนะครับก็แบบนี้นั่นเองนะครับและ damage ของเราจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแบบนี้ครับจาก 3.1 จาก 311,000 นะครับมาเป็น 376,000 แบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะสามารถทำ damage ได้ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับเพราะอะไรครับเดี๋ยวผมให้ดู gem นี้นะครับเป็น Awaken Multi Strike นะครับเมื่อ skill ครั้งแรกนะครับเพิ่มความเสียหายขึ้นอีก 20% นะครับฟันซ้ำครั้งที่2นะครับโดนอีก 40% นะครับและครั้งที่3โดนแรงขึ้นอีก 60% รวมเป็นเสร็จ3บรรทัดนี้ 120% ท่านผู้ชมคิดว่าเยอะไหมนะครับกับ damage เนี่ยนะครับชนิดว่า ย้ำอีกครั้งนะ mirror นะครับหรือว่า ร่างแยกของเราก็สามารถ ใช้บรรทัดนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับบอกเลยครับว่ามันจะทำให้ skill เนี่ยฟึบฟับฟึบฟับหมดหน้าจอได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งคลิปนี้ก็ค่อนข้างใช้เวลาเยอะแล้วนะครับผมจะลงแบบให้ดูเนี่ย คงจะประมาณ ตัดต่อนะครับต้องตัดต่อเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ขี้เกียจตัดด้วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับยังสามารถนะครับใช้นะครับจิวนะครับที่ช่วยให้คุณเนี่ย ต้องบอกว่าถูกชะลอนะครับถูกชะลอการ skill ลงหรือว่าถูกตีช้าลงนั่นเองนะครับ ต้องใช้แบบนี้ครับคุณจะไม่ถูกขัดขวางเลยนะครับเวลาคุณจะไล่ skill เนี่ยนะครับหรือว่าคุณจะ skill เนี่ยบางครั้งคุณสังเกตไหมครับว่าเราอยู่ใกล้ monster เกินไปหรือ monster เนี่ยขัดขวางเราเราจะ skill ติดขัดหรือว่าช้าลง ถ้าคุณได้ jewel นะครับที่ corrupt แบบนี้คุณจะ skill เนี่ยได้ลื่นขึ้นนะครับ เอาง่ายว่าคุณทั้งดูดแรงขึ้นนะครับจบไวขึ้นทุกอย่างเนี่ยตอบโจทย์หมดเลยนะครับเพียงแค่ corrupt นี้นะครับคุณจะไม่ถูกขัดขวางใช้แบบนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับผม ต้องบอกว่า <coughs> ฝืนร่างกายนะครับมาทำบิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ jewel นะครับ <coughs> jewel ใหม่นะครับผมใช้เป็น jewel กายภาพนะครับตรงนี้นะครับผมก็เพิ่มนะครับ5% นะครับทำความเสียหายไป2เท่านะครับแล้วก็ใส่ jewel เพิ่มไป2อันแบบนี้นะครับเพิ่มเลือดนะครับแบบนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่า jewel ผมเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับ <coughs> เพิ่มความเสียหายนะครับเพิ่มประชิดนะครับเพิ่มความเร็วนะครับเพราะว่าความเร็วเราต้องใช้ชดเชยได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีการดูดเลือดเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าผมอัพดูดเลือดไว้แค่จุดๆเดียวเห็นไหมครับฉะนั้น เราก็ต้องมีเพิ่มนะครับมันจะได้ดูดแรงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายของพื้นที่นะครับแล้วก็เจาะการป้องกันนะครับของค่ากายภาพนั่นเองนะครับฉะนั้น2อันนี้นะครับมันจะรวมๆกันเนี่ยนะครับเป็น 12% นะครับก็คือค่าเจาะกายภาพนั่นเองนะครับหรือว่าค่าเจาะเกราะนั่นเองนะครับส่วนค่าเจาะเกราะอย่างอื่นอีกนะครับก็จะมีของเจม แบบนี้นะครับ <coughs> เห็นไหมครับว่าเมื่อศัตรูติดทิ่มแทงแล้วนะครับจะมีการท่วมท้นนะครับท่วมท้นคือการเจาะนั่นเองนะครับเอาง่ายๆนะครับ การป้องกันค่ากายภาพของศัตรูอีก30แบบนี้นั่นเองนะครับก็คือเจาะค่า กายภาพนั่นเองนะครับรวมกันเนี่ยนะครับก็เป็น 42% นะครับ ก็น่าจะพอแหละนะครับน่าจะเพียงพอนะครับเพราะว่าผม คัดสรรมาอย่างดีแล้วนะครับกับ ดาบปืนกลนะครับหรือว่าคลื่นดาบนะครับที่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับสอบถามกันมาค่อนข้างเยอะนะครับ <coughs> พูดไปพูดมาเสียงไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวผมไปกินยาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลง map ให้ท่านผู้ชมดูทำเป็นไฮไลท์เลยดีกว่านะครับของ 3.11 นะครับ จะฟันบอสสักกี่ทีนะครับกด skill สักกี่ครั้งนะครับเพราะว่า1ครั้งเนี่ยมัน คลิก1ครั้งออก5ทีนะครับจะคลิกสักกี่ครั้งเอาแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วมิลเลอร์ของเรานะครับ ทำ one strike ได้ไหมเดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามนะครับผมจะปล่อยให้มิลเลอร์เนี่ยฆ่าบอสให้ดูนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไอด้วยไอค่อนข้างหนักเลยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย